ผมเห็นลูกเฮาสองคนเนี่ยมันฮักกัน ผมเนี่ยในฐานะของคนเป็นพ่อเนี่ยก็สิหาเงินมาแต่งเอา
ว่าแต่พ่อบ่ติดเรื่องปัญหาการเงินแม่นบ่
อ๋อ บ่ดอก ว่าแต่เสื่อนค่าสินสอดจักบาทล่ะ
โอ้ย แม่ก็บ่กล้าเอิ้นเอาดอก แม่ก็อยากให้แต่งๆไปพ่อคนบ่เว้าพื้นก็แล้วแต่ทางพุ่นสิเสนอให้เถาะ
ค่าสั่นเอาเงินสดจัก200,000ทองจัก4 บาทเนาะแม่เนาะ
ป๊าด ลูกสาวแม่ซะมางามคักแท้ คันลูกเขยแม่มาเห็นนี่ซะมันสิฮักสิหลงลูกสาวแม่คักเนาะ
ยายแต๋ว พากันแต่งตัวแล้วไปนี่ ข้างล่างน่ะเขาถ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่เด้แล้วใส่ล่ะขบวนขันหมากเจ้าบ่าวน่ะสิมาจักโมง
พ่อ เรื่องใหญ่แบบนี้เป็นหยังพ่อคือมาบอกผม พ่อคือมาบอกผมเป็นอย่างเอาตอนนี้
พ่อขอโทษลูก คนที่ว่าพ่อสิไปยืมเงินน่ะ เขาก็ว่าให้พ่อยืม เขาว่าเขามีธุระต้องใช้เงินด่วน
แต่มันนี่มันงานแต่งผมเหรอเด้พ่อ พ่อหูบอว่าทางบุญเขาก็ถ่ายอยู่อ่ะ
ยายแต๋วยายแต๋ว
เอา ว่าจังไดล่ะพิมพ์มีอิหยัง
ให้ข่อยถามนี่เถอะ ข่อยน่ะสงสัยมาโดนแล้ว ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นผู้ใด คือมาเฮือนเจ้าหลายมือแท้ แถมน่ะยังเบิ่งสนิทสนมกับลูกสาวเจ้าพร้อม ผัวอีไผตี้
แม่นแล้วมึงอย่าไปเว้าสู่ไผฟังเด้อ
เอา คบกันแต่ตอนใดข่อยคือบ่ฮู้นี่
มันเรียนมหาลัยเดียวกัน มันก็เลยคบกัน มันก็อยู่กินกันมาโดนแล้วล่ะ
เอา แบบนี้ก็แสดงว่าลูกสาวเจ้าน่ะเอาผัวข้ามหาลัยติ แบบนี้น่ะมันบ่เหมาะได้ยาย ซ้ำไปเสียตัวให้เขาฟรีๆเด้นี่เจ้าคือบ่ไปบอกให้เขามาขอขืนอยู่กันไปแบบเนี้ยน่ะไทบ้านน่ะเขาสิเอาไว้ไปเว้าพื้นเด้
ยายก็บอกมันแล้วละบักผู้ชายอ่ะ แต่ว่าครอบครัวมันจน จักมันสิมีเงินมาแต่งหือบ่ดุ
โอ้ยแบบนี้น่ะบ่ได้เด้นี่ ผู้หญิงก็เสียเปรียบตัว แถมน่ะมาอยู่มากินแบบเนี้ยมีแต่ผู้หญิงตัวสิเสียหายอยู่ฝ่ายเดียว ข่อยว่าเจ้าน่ะไปบอกให้เขามาขอดีกว่าถ้าเขาบ่มาน่ะก็ให้มันเลิกๆไปโลด
เออ เดี๋ยวยายสิลองเว้ามันเบิง ใบ เว่ แม่มีเรื่องสิเว้านำ
เรื่องหยังจ้าแม่
หล่าสองคนสิมาอยู่นำกันแบบเนี่ยบ่ได้เด้อเดี๋ยวเนี่ยชาวบ้านเขาเว้าพื้นแล้ว ว่า เป็นหยังคือให้ผู้ชายมาอยู่นำ โดยที่บ่ทันได้แต่งงานเนี่ย แม่ได้ยินจั่งซี้แม่ก็บ่สบายใจเด้อ
ว่าละแม่จะต้องเว้าเรื่องนี้ ใบกับเวก็คุยกันอยู่จ้า แต่ว่าตอนนี้ทางบ้านของเวก็ติดปัญหาเคลียร์หนี้สินบ่ทันเบิดอยู่ แม่ท่าจักหน่อยแหน่เด้อ
มันถามบ่ได้แล้วเด้ลูก เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาก็หังเริ่มเว้าพื้นขึ้นหลาย เมื่อกี้คนข้างบ้านยังมาถามแม่เลย แม่ละอายเขา แม่มีลูกสาวอยู่ผู้เดียว แม่บ่อยากให้ผู้ใดว่าใด
แม่บ่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ใบอะ คือคนที่ผมฮักที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ผมอยากสิสร้างครอบครัวนำ ผมอะสิบ่เฮ็ดให้ใบอะอายไผแน่นอนครับแม่ แม่เอาจั่งซี้บ่ครับ เดี๋ยวผมสิลองไปคุยกับอีพ่อเบิ่งก่อน เผื่ออีพ่อสิช่วยหยังผมได้แหน่จักหน่อย ดีบ่ครับแม่
ก็ดีคือกันลูก จั่งใดก็มาหมั้นกันไว้ก่อนเพราะเขาบ่ได้เว้าพื้นอีใบมัน เพราะผู้หญิงน่ะ มันเสียหายหลายกว่าผู้ชาย ค่าสินสอดน่ะแม่บ่ได้คิดยากดอก มีเท่าใดก็แต่งเท่านั้นละ เวก็เป็นคนดี แม่ก็อยากให้หลานสองคนน่ะนะฮักกัน โดยที่บ่ต้องไปเป็นขี้ปากชาวบ้านเขา
ครับแม่ พ่อครับ สวัสดีครับพ่อ
อ้าวเว้ โอ้มา โอ้ย เอา นั่ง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 
ครับ
ปาด ลมเอียงหอบมาเนาะนี่ ตั้งแต่เรียนจบมานี่ก็บ่ได้กลับบ้านจักเที่ย บ่แม่นติดเมียจนว่าลืมพ่อแล้วบ่
บ่ดอกครับพ่อ ผมบ่ลืมดอกครับ ที่ผมกลับมาเทื่อนี้ ผมมีเรื่องสำคัญสิบอกพ่อครับ
อืมเรื่องอิหยังล่ะ
คือว่า ตอนนี้ แม่ของใบ เพิ่นอยากให้เราสองคนแต่งงานกันนะครับพ่อ ผมก็เลยว่าสิมาขอพ่อ ให้พ่อไปสู่ขอใบให้ผมแหน่ได้บ่ครับ พ่อครับ แต่ว่า ถ้าพ่อบ่ทันได้มีก็บ่เป็นหยังเด้อครับพ่อ ผมก็เข้าใจอยู่ เพราะตอนนี้พ่อก็ตกงาน เดี๋ยว ผมสิลองหาวิธีคุยกับแม่ใบอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ครับพ่อ
อ่ะ บ่เป็นหยังดอกลูก พ่อเข้าใจว่าลูกฮัก ไอ้ใบอ่ะมันจะเป็นคนดี พ่อเนี่ยก็อยากได้เป็นลูกสะใภ้คือกัน เอาจั่งซี้ เพื่อลูกฮักของพ่อ พ่อสิลองไปหายืมไทบ้านแถวนี้เบิ่ง หาลางเทื่อมันได้ ก็สิจัดงานแต่งไปเลย บ่ต้องหมั้นดอก
อีหลีบอกครับพ่อ ผมขอบคุณพ่อหลายๆด้วยครับ
นะพิมพ์นะพิมพ์อย่าพาไป
อีหยังล่ะ มึงมีอีหยัง
ให้คอยถามแน่ เรื่องอีใบอ่ะ มันเป็นจังไดแน่ มันไปเอาผัวมาอยู่นำอีหลีติ
แม่น
ว้ายคือแรงแท้บ่ทันได้แต่งงานกันอยู่ บ่แม่นไปให้เขาเอาจน บ่ละติ
ก็คงสิประมาณนั่นล่ะ แต่ว่า เมื่อวานนี่ ยายแต๋วแล้วบอกว่าทางผู้ชายน่ะ เขาสิให้ผู้ใหญ่น่ะมาขออีใบอยู่ได้ล่ะ สงสัยมีลูกหลายๆเดือนละมั้ง ก็เรื่องจำเป็นต้องแต่งงาน มึงว่าบ่
แม่นแท้ๆเลยนะพิมพ์สะพอเหรอเนาะช่วงเนี่ย เห็นอีใบอ่ะ มันจ้องอ้วนขึ้นได้ข่อยว่า
บ่ น่าก็กำลังว่าสิไปเฮือนมันนั่นล่ะ เดี๋ยวสิไปสืบจักหน่อยว่ามันได้ค่าดองเท่าใด มันสิสมกับมันน่ะ ไปเสียโตมาให้เขาหลายปีบ่
เฝ้าไปเฝ้าไป คันได้ข่าวอีหยังอ่ะ มาเว้าสู่ข่อยฟังแหน่เด้อ
ได้กะสนาไปกันเด้อ
จ้า
อ่ะนี่ครับแม่ ยากษัยเส้นตรามังกรดำ พอดีว่าผมอ่ะก็บ่ฮู้ว่าสิซื้ออิหยังมาฝาก เห็นแต่เว้ยมันว่าแม่ปวดหลังปวดเอว ก็เลยได้ยามังกรดำนี่แหละครับมาฝากนะ
ขอบใจพ่อสนหลายๆเด้อที่มีน้ำใจ ว่าแต่ยาตัวเนี่ยมันดีอีหลีบ่
ดีครับแม่ คนอยู่แถวบ้านผมน่ะกินบักหลายคนเลยครับ ผู้ใดกินเพิ่นก็ว่าดี เพราะว่ายาตัวเนี่ยเฮ็ดมาจากสมุนไพรแท้100%ช่วยแก้ปวดหลังปวดเอว ปวดนำข้อกระดูกเส้นเอ็น หรือชามือชาตีน นิ้วล็อก และที่สำคัญเด้อครับแม่ ปวดกระดูกทับเส้นก็กินได้ครับ
พอดีเลย มันดีอีหลีติ แม่ก็สิได้กินลองเบิงแม่ก็ทั้งปวดทรมานอยู่เดี๋ยวนี้
แม่ฟ้าวกินเลยเด้อจ้า จะได้เซาปวดหลังไวๆใบน่ะบ่อยากเห็นแม่จ่มปวดทรมานอีกแล้ว
เอายายแต๋ว เริ่มคุยกันละติให้ข่อยฟังนำแหน่เด้อ
มามา มานั่งฟังนำกันพิมพ์
ซั้นเฮาก็มาเว้าเรื่องธุระของเฮาเลยดีกว่าเนาะ ลูกเฮาสองคนเนี่ยแม่แต๋วเนี่ย บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ ผมเห็นลูกเฮาสองคนเนี่ยมันฮักกัน ผมเนี่ยในฐานะของคนเป็นพ่อเนี่ย ก็สิหาเงินมาแต่งเอา แม่แต๋วนี่สบายใจได้เลยเด้อ
คันเว้าจั่งซี้ แม่ก็ดีใจนำ
เอ่อ พ่อจ้า ว่าแต่ พ่อบ่ติดเรื่องปัญหาการเงินแม่นบ่
บ่ดอก ว่าแต่สิเอิ้นค่าสินสอดจักบาทล่ะ
โอ้ย แม่ก็บ่กล้าเอิ้นเอาดอก แม่ก็อยากให้แต่งๆไปพอคนบ่เว้าพื้นก็แล้วแต่ทางพุ่นสิเสนอให้เถาะ
ค่าซั้น เอาเงินสดจัก200,000ทองจัก4 บาทเนาะแม่เนาะ
โอ้200,000ทอง4 บาท ผาดยายแต๋ว ลูกสาวเจ้าคือได้ค่าดองแพงแท้ ข่อยดีใจนำเด้อ
เออ จั่งซั้นก็ได้จ้าคันทางนั้นบ่มีปัญหา พอถ้าแต่งไปก็เงินนั่นก็สิเป็นของลูกของเต้าคือเก่าล่ะ
ค่าซั้น แม่แต๋วนี่ก็ไปหาฤกษ์ดีไว้เลยเด้อได้มื้อแล้วก็จั่งมาบอกผม ผมน่ะสิยกขันหมากมา
ป๊าดยายแต๋ว เจ้าคือมาได้ลูกเขยดีคักแท้ตอนแรกอะข่อยก็นึกว่าครอบครัวเขาสิบ่รวยบัดใดแท้อีใบนี่มันตาถึงอีหลีเด้ล่ะเนาะเจ้าว่าบ่ค่าสินสอดรวมๆแล้วก็500,000ไทบ้านเฮาน่ะเขาคือสิอิจฉาเจ้าคักเนาะยายเนาะ
เออเฮ็ดซัวเขาก็เว้าพื้น เฮ็ดดีเขาก็ย้อง ไทบ้านเฮามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเห็นเรื่องคนอื่นน่ะนะสำคัญกว่าเรื่องของเจ้าของเลยแม่นบ่มึงว่า
จ้ายาย ว่าแต่ว่าดองเจ้าน่ะมียาอีหยังก็มาให้เจ้าอ่ะข่อยขอกินจัก4-5แคปซูลได้บ่
อีหยัง ยาก็สิขอกินนำอะ
เออนะ เพื่อนบ้านกันน่ะมีอีหยังก็ต้องแบ่งกันกินเด้อข่อยขอกินนำแหน่ ข่อยน่ะรู้สึกว่าข่อยนี่ปวดหลังแฮงๆปวดมาดนแล้วล่ะยายคันมันดีน่ะข่อยก็สิไปซื้อมากิน
เออ ให้ก็ได้
เออ พ่อครับ พ่อเป็นอิหยังบ่ครับนี่ เป็นหยังหน้าพ่อคือทรงเครียดๆแท้
บ่มีหยังดอกลูก
อ๋อ ครับ <coughs> นี่พ่อ อาทิตย์หน้าก็สิงานแต่งผมแล้ว พ่อตื่นเต้นอยู่บ่
ตื่นเต้นล่ะเนาะ ลูกชายพ่อแต่งงานทั้งที่อ่ะ บ่ตื่นเต้นเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ข้าสั้น พ่อมื้องานแต่งผมอ่ะพ่อต้องแต่งตัวหล่อๆเลยเด้โอเคบ่
อาปิมนับซองซอยเอื่อยแหน่ จ้ะ จะได้เอาไปแจกจ่ายญาติพี่น้องเฮา
แม่น่ะภูมิใจคัก ที่สิได้เห็นลูกสาวแม่น่ะได้ใส่ชุดแต่งงาน ได้ลูกเขยก็นิสัยดี แถมเอางานเอาการซะไม่ถือใจแม่คักซะ
ใบก็ดีใจคือกันจ้าแม่ ใบกับเวนะวางแผนกันไว้แล้วว่าถ้าแต่งงานเสร็จจะย้ายมาอยู่กับแม่ จะได้ดูแลแม่ให้ดีที่สุดจ้ะ
โอ้ยส่ำนี่ก็ดีที่สุดแล้วลูก งานแต่งงานลูกเทื่อเนี่ย แม่สิจัดให้ใหญ่อลังการเลย เอาให้ชาวบ้านแถวเนี่ย เว้าพื้นหยังเฮาบ่ได้อีกเลย
จ้าแม่
ป๊าด ลูกสาวแม่ซะมางามคักแท้ คันลูกเขยแม่มาเห็นนี่ ซะมันสิฮักสิหลงลูกสาวแม่คักเนาะ แม่นบ่สู
แม่นจ้ะยาย
แม่นจ้ะยาย
ยายแต๋ว พากันแต่งตัวแล้วไปนี่ ข้างล่างน่ะเขาถ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่เด้
แล้วแต่โดดแล้วจ้าป้า
เอา แล้วใส่ล่ะขบวนขันหมากเจ้าบ่าวน่ะสิมาจักโมง
เออจังวะสวยปานนี้แล้วเนี่ยปานใดมันสิมาฮอดจักเทื่อ ใบ ลองโทรถามเบิ่งดูลูก
จ้าแม่
พ่อ เรื่องใหญ่แบบนี้เป็นหยังพ่อคือมาบอกผม พ่อคือมาบอกผมเป็นหยังเอาตอนนี้
พ่อขอโทษลูกพ่อบ่รู้ว่าพ่อสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว คนที่ว่าพ่อสิไปยืมเงินน่ะเขาก็บ่ให้พ่อยืม เขาว่าเขามีธุระต้องใช้เงินด่วน
พ่อ แต่มันนี่มันงานแต่งผมเหรอเด้พ่อ พ่อหูบอว่าทางบุญเขาก็ถ่ายอยู่อ่ะ เขาอะลงทุนไปกับงานแต่งเบิดไปเท่าใดแล้วพ่อ พ่อเสียมันมาพังแบบนี้ติพ่อ
พ่อขอโทษลูกพ่อพยายามแล้ว พ่อนี่เสียใจอยู่เด้ พ่อเนี่ยนอนบ่หลับมาหลายคืนแล้ว
พ่อ บ่เป็นหยังดอกครับพ่อ เดี๋ยวผมสิลองคุยกับใบเบิ่งก่อน เพื่อสิหาทางออกที่ดีได้ แต่ว่าตอนเนี้ย ผมอะต้องฟ้าวไปก่อน ใบ ฮัลโหลใบ
เวอยู่ไสน่ะ
เขาอยู่เฮือนอยู่เลยอะใบ
ฮะอยู่บ้านอยู่บ้านในจังใดนี่พิธีจะเริ่มแล้วเด้
ใบ พอดีว่า เขาติดปัญหาอยู่อะใบ พ่อเขาหาสินสอดบ่ได้อะ เขาก็บ่รู้ว่าเขาเสียจั่งใดคือกันอะใบ
ฮะ นี่ เจ้าของมาจากไหนนะ นี่มันเป็นการแต่งงานเทื่อเดียวในชีวิตเขาเลยเด้เป็นหยังเจ้าของต้องเห็นมันเป็นแบบนี้พร้อม
ใบ ใจเย็นๆลูกมันเกิดอีหยังขึ้น
ใบเขาขอโทษ
หูบอว่าแม่เขาน่ะไปยืมเงินมาจัดงานตั้งหลายแสนเลยเด้แล้วแขกทุกคนก็มาครบเบิดแล้วพร้อมทุกคนน่ะกระถายเฮาขอรวมพิธี ทำมือนี่ทุกอย่างมันจะต้องพังลงอะแล้วไผจะรับผิดชอบ เจ้าของรับผิดชอบไหมบอ
ใบ ใบเขาขอโทษอีหลีใบ
กูบ่อยากฟังคำขอโทษจากปากมึงคนแบบมึงนะมันบ่เคยมีปัญญาแก้ไขปัญหาอย่างใดเลยตั้งแต่ใดแต่ไรแล้วเพราะมึงน่ะมันโง่ไง แล้วถามมือนี่นะทุกอย่างมันจะต้องพังลงอีหลีนะ มึงกับบ่ต้องมาให้กูเห็นหน้าอีกต่อไปจำไว้
ใบ ใบ ใบ
ใบ บ่เป็นหยังเด้อลูกอย่างน้อยก็ยังมีแม่อยู่
ว้าย สุดท้ายก็หาเงินค่าสินสอดมาแต่งบ่ได้ แบบนี้เขาก็เอิ้นว่าไม้ขันหมากตั่วหนิแม่นบ่นะพิม
แม่นแล้วตะลึโตนเนาะ <laughs> กูก็นึกว่าได้ผัวดีที่ไหนได้สงสัยถืกเขาฟันฟรีๆล่ะทิม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างก็ไปกระจายข่าวให้เขาเจ้าได้ฮู้เนาะไปไปเถอะพิมไป
แม่ แล้วสองคนจะเอาหน้าไปไว้ไส เป็นหยังก็เครียดกับพ่อแบบนี้พ่อ
บ่เป็นหยังดอกลูก อย่างน้อยเฮาก็ได้เห็นท่าแท้ของคน ค่าสินสอดส่ำเนี่ยมันบ่มีปัญญามาแต่ง มันบ่แต่งก็บ่ต้องแต่ง ถ้ามันมาอยู่นำเฮา มันก็บ่มีปัญญาดูแลลูกแม่ได้ดอก
ใบเขาขอโทษ
เศร้าบอกคำนี้นะใบรำคาญ
ใบ พ่อผิดเองจะไปเกลียดไอเวมันเลยเด้อ พ่อบ่คิดเลยว่าเรื่องมันสิเป็นจังซี่
แล้วทุกอย่างที่มันพังลงไปนะเอาหยังกลับขึ้นมาได้บ่โดยเฉพาะความรู้สึกใบกับแม่ใบนะถ้าบ่มีเงินน่ะเป็นหยังคือบ่บอกกันดีๆสิมาหลอกให้จัดงานใหญ่โตแบบนี้เฮ็ดหยัง แม่ก็บอกแล้วบ่แม่นติว่าค่าสินสอดน่ะบ่ได้เอาหยังมากมายเลย
ตอนแรก พ่อคิดแค่ว่าพ่อสิสามารถหยิบยืมได้ เพื่อสิให้เป็นหน้าเป็นตาลูกทั้งสองคนแต่พ่อพลาด ที่ว่าพ่อบ่มีแผนสำรองไว้ มันก็เลยเป็นแบบนี้
ก็ฮู้ว่ามันเป็นจังซี่ฮู้ว่าปัญหามันเกิดแล้วเป็นหยังคือบ่มาซอยกันแก้ คือหนีกันไปสองคน พวกสูเนี่ยมันเห็นแก่โตกันชัดๆเลยเนาะ
แม่ ผมขอโทษครับแม่สิด่าสิว่าจังใดผมก็ได้ผมยอมรับผิดเบิดซุอย่าง ให้ผมไปกราบตีนแม่ตอนนี้ก็ได้ครับ แต่ผมขออย่างเดียว แม่อย่าเครียดให้ลูกชายผมเด้อ
เว้ย แม่บ่ได้เครียดให้โตดอกเด้อ เพราะโตก็บ่ได้คิดว่าสิให้มันเกิดปัญหาแบบนี้ไอ้เรื่องทั้งหมดน่ะมันเกิดจากที่พ่อมึง มันโง่
แม่ครับ แม่อย่าว่าพ่อผมเลย พ่อผมก็เฮ็ดเต็มที่ที่สุดแล้วครับแม่
เห็นให้ครอบครัวคนอื่นพังแบบนี้เนี่ยบ่ ถ้าจะมาเว้าปกป้องกันแบบนี้นะก็พากันกลับบ้านไปเลยไป
ใบ
เรื่องระหว่างเฮาสองคนน่ะมันคงจะกลับไปเป็นคือเก่าบ่ได้ดอกเว้เพราะใบนะคงจะบ่ไปเอาผู้ชายแบบเวกต่อไปแล้วล่ะ
ใบ แต่ว่าเฮาสองคนฮักกันบ่แม่นติ
หักกับส่วนหักแต่ในเมื่อแผลมันเบอร์ว่าขนาดนี้แล้วนะมันก็คงจะต่อกันบ่ติดดอกเวเวก็ไปตามทางของเวซะแล้วอย่ากลับมาให้ใบเห็นหน้าอีก
ใบ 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 ใบ
เอาจังสั่นล่ะคันในเมื่ออีใบมันตัดสินใจแล้ว ก็ต่างคนต่างอยู่ซะเนาะลูกเนาะ ถือว่าแม่ขอ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างอะน่ะแม่สิรับผิดชอบเองดอก
แม่ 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 แม่ฟังผมก่อนครับแม่ แม่
เด้อฮักแท้มันเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใดให้โง่คงมาสู่คิงอยู่น้ำเนื้อน้ำโตอย่าเอาโอเที่ยวทลาไปทางไม่หน้าผาเก่ายังขาดผู้คอยเจ้าจนล่าลอยคันพ่อฮักแท้คักคักสิเฮ็ดดีนำสู่อย่างให้สมประสงค์ความคิดเข้าข้างทอโชคชะตาสิฮักไผก็บ่มีค่ารู้ตนผู้บาดเจ็บได้ บ่